เอาเลยครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมต้นกล้านะครับผมทุกคนเราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับผมซึ่งวันนี้ปิก้าจะมารีวิวสิทธิ์เลื่อนขั้นอันใหม่นะผมว่ามันจะเท่มันจะคุ้มหรือเปล่านะผมและน้องๆคนไหนที่ว่าสงสัยอยู่เฮ้ยไอเทมชิ้นนี้ผมควรเปิดแบบระดับสูงไหมอะไรอย่างงี้ฮะเราจะพาทุกคนมาดูเลยนะครับผมโดยปิก้าจะซื้อทั้งหมดเลยนะครับผมทุกคนก็เรียกว่าใช้เงินแก้ปัญหานะครับผมทุกคนปิก้าก็ได้ pre-order ไว้แล้วนะครับผมก็จะเปิดมาเป็นขั้น50นั่นเองนะครับผมนะเริ่มต้นมาก็จะเป็นตัวนี้อ่ะแต่เรามารีวิวอีกทีหนึ่งเราขอซื้อขั้นทั้งหมดก่อนเลยดีกว่านะครับผมทุกคนนี่จัดเลยขั้นไม่เพียงพอก็ซื้อดิครับ 5,200 เพชรเลยแหละน้องๆจัดเลยไม่เสียเวลาอยู่แล้วคนอย่างเรานะครับผมทุกคนนะ พี่ก้าซื้อมาแล้วนะครับผมทุกคนโอเคเรามาเริ่มดูดีกว่าผมนะก็เปิดมาปุ๊บจะเป็น skin รถนะครับผมนะเป็นเจ้ารถตุ๊กๆนะครับผมแล้วก็ระดับขั้นที่10นะครับผมก็จะเป็น skin ปืนนะครับผมนะ IAN นะครับผมทุกคนแล้วก็จะเป็นเสื้อ ตัวสุ่มนะครับผมแล้วก็30ก็จะเป็นรูป banner นะครับผมรูปโปรไฟล์นะครับผม50ก็เป็นชุดผู้หญิงนั่นเองครบเซตนะครับผมเพื่อนครับ เลื่อนมานะครับผมก็เจอ skin นะครับผมนะ VS นั่นเองนะครับผมในระดับขั้นที่80นะครับแล้วก็ขั้นที่85จะได้กล่องสุ่มนะครับผมโทเค็นปืน EVO นะครับผมทุกคนในส่วนของตัวนี้100นะผมก็จะเป็น airboard ตัวใหม่นะผมมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีเสื้อนะผมนะผู้ชายด้านบนนะครับผม แล้วก็ต่อมาจะเป็นรูป banner นะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของระเบิดนะครับผมอุ้ยระเบิดใหม่เป็นหมากรุกนะครับหมากฮอตเป็นหมากฮอตขึ้นมานะครับผมในขั้น125นะครับผมแล้วก็รูปโปรไฟล์นะผมนะขั้นที่135ครับผมและก็จะเป็นในส่วนกระเป๋าไม่ใช่กระเป๋าเป็นส่วนก็เรียกว่ากล่องดวงใจนะครับผมกล่องศพนั่นเองนะครับผมจะเป็นรูปหมากฮอตนั่นเองนะครับในขั้นที่150นะครับผมจริงมันคล้ายๆกระเป๋านะเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูกระเป๋านะครับผมนี่หินแปลงร่างนะครับนี่กระเป๋ามันคล้ายๆกันนะครับผมนะผมเลยแบบดูผิดเมื่อกี้นะนี่คือเลเวล1นะครับเลเวล2นะครับเลเวล3จะมีเอฟเฟกต์ออกมานั่นเองนะครับผมทุกคน ขั้นที่195นะครับผมแล้วก็มีกระเป๋าขั้นที่200นั่นเองนะครับผมต่อมาจะเป็นขั้นที่225นะครับผมนะจะเป็นในส่วนของเซ็ตผู้ชายนั่นเองนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเรารับทั้งหมดไปเลยเราจะไปเปิดใช้งานทุกคนดูนะครับผมเพื่อนๆครับเปิดมาเลย นี่ นี่นี่รับมาอุ้ยโหสุดยอดไปเลยน่าจะเป็นชุดผู้หญิง ชุดผู้หญิงจริงๆด้วยนะครับผมทุกคนต่อเลยครับไม่เปิดไม่เปิดต่อเลยต่อเลยยาวไป skin ปงเอ้ย ปาด airboard นะครับผมเอ้ย airboard เนี่ยเท่มากนะแต่ว่าสีทองเนี่ยเราจะมีเก็บเยอะมากแล้วนะ airboard เนี่ยส่วนมากจะเป็นสีทองเนาะที่นิยมกันเนี่ยปาดมาอีกครับ ระเบิดนะครับผมทุกคนยาวไปพี่ ปื๊ด สุดยอดไปเลยกระเป๋า นี่เป็นกับเอ้ยไม่ใช่กระเป๋ากล่องดวงใจโอ้ผิดตลอดผมทุกคนนะปึ๊บปึ๊บอันนี้น่าเป็นกระเป๋าแล้วครับ โอเคกระเป๋าก็สวยนะผมว่าสวยแต่ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่แค่ไหนนะครับแล้วก็จะเป็นเซตผู้ชายนั่นเองนะครับผมทุกคน นี่อยู่ในระดับขั้นสีม่วงนะครับผมเพื่อนๆครับโอเคก็จบไปแล้วเราก็ได้ขั้นมาแล้ว225นั่นเองนะครับผมทุกคนเดี๋ยวพี่ก้าพาไปดูไอเทมมันเลย skin ปืน VS จะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับผมแล้วก็จะไม่มีค่า stat ต่างๆนะครับผมทุกคน AN ก็เหมือนกันนะผมจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับผมไม่มีค่าเหมือนกันนะครับผมก็คือเป็นแค่ลวดลายเท่านั้นนะครับส่วนระเบิดจะอยู่ระดับขั้นสีทองนะครับผมทุกคนแบบเอฟเฟกต์มันก็ค่อนข้างจะสวยนะอ๋อไม่มีตรงนี้ต้องดูหน้านี้ฮะปุ้งนี่ออกมาผมทุกคนแต่ไม่รู้จะใหญ่ขนาดไหนต้องมาดูในเกมอีกทีนึงนะครับอันนี้คือเสื้อที่ว่าเราได้มาจากกิจกรรมนั่นเองนะครับผมทุกคนแต่เป็นผู้หญิง1ตัวนะผมแล้วก็ผู้ชาย2ตัวนะครับนี่กระเป๋าก็จะเป็น2ใบนะครับผมนะเรื่องขั้นธรรมดากับเรื่องขั้นแบบขั้นสูงนั่นเองนะครับผมเราใส่ขั้นสูงไปใช้งานเลยนะครับนี่คือเซตที่ว่าเราได้มาเองผมนะก็จะเป็นแนวขาม้าผมทุกคนนี่ผู้หญิงกับผู้ชายนะครับผมนะผู้ชายจะดูเอฟเฟกต์เยอะกว่าผู้หญิงจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับผมในความคิดผมนะเนี่ยนะผู้หญิงมันดูธรรมดาไปนิดนึงแต่ผู้ชายมันดูเท่กว่ามันดูมีแสงสีทองอ่ะทุกคนสังเกตนะ ทุกคนอาจจะมองไม่ออกเฮ้ยตรงไหนพี่ก้ามีเอฟเฟกต์ดูตรงที่เข็มขัดตรงเอวนะครับผมจะเป็นหัวเรียกว่าตัวหมากรุกอะครับผมจะมีเอฟเฟกต์ออกมาอยู่นิดนึงนะครับผมนะพี่ก้าเปิดใช้งานเลยครับผม นี่5ชิ้นเสื้อกางเกงรองเท้าหมวกแล้วก็ไอ้แว่นตาข้างหนึ่งนะครับ สวมใส่มาเลยแล้วมาดูในส่วนแฟชั่นดีกว่านะผมนะเสื้อตัวนี้สามารถซ่อนกระเป๋าได้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ซ่อนเกราะให้กับเราได้นะผมเพราะว่ามีเอฟเฟกต์ด้านหลังแต่พี่ก้าจะไม่ซ่อนไปนะผมเพราะว่าพี่ก้าจะรีวิวกระเป๋าให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับผมเพื่อนๆโอเคงั้นเราไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับผมทุกคนว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเพื่อนๆครับนี่โคตรเท่เลยพี่ไปดูกันเลยครับเอ้ยกระเป๋าไม่ใหญ่นะเอาจริงไปดูกันครับอีกนิดนึงก่อนจะไปดูทุกคนดูนะไอชุดนี้เวลาผมใส่ไปมันจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรใช่ปะด้านล่างนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนกลับให้ทุก คนดูนะครับนี่พอผมใส่ตัวนี้เห็นไหมทุกคนมีเอฟเฟกต์ด้านล่างเห็นปะที่เราเดินที่เรายืนเห็นไหมผมงงอาจจะเป็นเอฟเฟกต์จากชุดหรือเปล่าวะขอเช็คแป๊บนึงนะครับผมเพื่อนๆครับมันคือเอฟเฟกต์จากอะไรวะมันก็ไม่ได้เขียนไว้นี่นะ
I am a bird.
ฟึบทำไมมันถึงมีวะ
It's all in the mind.
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมทุกคนนะงงนะเนี่ย เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วครับผมทุกคนเฮ้ยดูกระเป๋ามันก็ไม่ได้ใหญ่นะจริงใส่ชุดนี้มันก็สวยนะกระเป๋ามันก็ดูสวยนะเท่นะแต่ว่าคือประเด็นอ่ะมันจะมองกระเป๋ายากนิดนึงตรงที่ว่าไอ้ชุดเนี่ยมันมีสบายด้านหลังด้วยไงครับผมทุกคนเนี่ยนะ เฮ้ยแล้วในเกมมันมีเอฟเฟกต์ไหม ไม่มีนี่หว่า เป็นเอฟเฟกต์จากอะไรวะเดี๋ยวไปดูในเกมอีกทีนึงผมทุกคนครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะอ่ะเราไปดูในเกมดีกว่าครับ เอาละครับนะเรากระโดดลงมาแล้วนะผมนี่คือ airboard นะผมนะที่พี่ก้าได้มาจากกิจกรรมนะครับผมมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลย นี่เอฟเฟกต์จะมีด้านหลังนะมันจะเน้นในส่วนด้านหลังมากกว่าช่วงแวบลงมาถึงพื้นแล้วฮะไม่น่าจะมีคนครับผมตอนนี้น่าปลอดภัยอยู่เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนแป๊บนึงผมทุกคนนะเอ้ยมาดิเดินมั่วซั่วผมยิงหัวรั่วนะเฮ้ยผมเตือนไว้ก่อน อย่ามาทะลึ่งนะเบเบ้เมื่ออยู่ในเกมไอเอฟเฟกต์ด้านล่างที่ผมเห็นหน้าล็อบบี้มันก็หายไปแล้วนะครับไม่มีแล้วแล้วมันคือเอฟเฟกต์อะไรไหมมีใครรู้ไหมเฉลยผมหน่อยที่ผมไม่อยากจะงง ไปให้น้องชายวิ่งต่อเราจะไปลงสีครับเพราะว่าเราต้องรีวิวก่อนเนาะใช้เวลาหน่อยนะครับผมคลิปนี้เนี่ยเพราะเยอะเหลือเกินของเนี่ย34 คนผมยังไม่เจอระเบิดเลยครับผมทุกคนแล้วจะรีวิวยังไงครับเนี่ย skin รถสปอร์ตกล่องศพก็หลายอย่างอยู่นะเนี่ย นี่คือกระเป๋าเลเวล1นะครับที่ว่าพี่ก้าใส่อยู่นะครับผมลืมบอกเลยมันจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรแต่มันจะเป็นอันเล็กๆนะผมน่ารักน่ารักนิดนึงครับเฮ้ยมันน้องผมอยากให้ผมเล่นฟาร์มานะผมทุกคน กับผมมันตัวจี๊ดอะเนาะทำไงได้ผมทุกคนครับก็ต้องจัดสักหน่อยแล้ว เฮ้ยมันเป็นฟาร์มาร์ X นะครับผมทุกคนเอ้ยฟาร์มาร์เลเวล1ครับงั้นเราก็อัพเลยผมทุกคน คือเลเวล3เลยงานนี้แหละเละเป็นโจ๊กพวกเองอะไอ้น้องพี่อยากให้จับฟาร์มาร์ซะแล้วโชว์ตึง โชว์ตึงโชว์ตึงสักหน่อยนี่นี่เอ้ย เรียบร้อยโดนผมแน่พูดแค่นี้แหละโดนแน่นอนฮะโอเคเดี๋ยวพี่ก้าจะรีวิวระเบิดให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับผมนะผมได้ระเบิดมาแล้วดูนะครับผมว่าระเบิดมันจะสวยงามหรือเปล่าปึ๊ดปาไปแล้วฮะ และเองจะไปขวางทำไมล่ะโอ้โหไอ้หำ ระเบิดไม่มีขายในตู้นะครับผมนะเดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมหาระเบิดเจอเดี๋ยวผมจะรอทุกคนใหม่อีกรอบนึงนะครับผมนะโอเคพี่ก้าก็ซื้อกระเป๋าเวล3มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปลองในส่วนของกล่องศพผมต้องลองยิงคนแล้วจะได้เห็นว่ามันตึงหรือเปล่านะครับผมทุกคนนะสวยแต่ผมว่าแน่นอนว่าสวยอยู่แล้วนะผมเป็นหมาคอสขึ้นมานะฮะ ในส่วนชุดถามว่าเป็นยังไงบ้างอ๋อถ้าเกิดถามผมนะชุดอะเสื้อสวยเสื้อมีเอฟเฟกต์แต่กางเกงอะขาม้าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมไม่ใช่แบบนักเลงขาม้าไงอะไรเงี้ย ซ้ายมือมีคนครับผมเห็นแล้ววิ่งมาที่ตู้ชุบเมื่อกี้เนี่ย ไม่รู้หรือใช่หรือเปล่า เจอฝั่งนู้นด้วยฮะ โอ้โหหนีไปหมดแล้วอะผมทุกคน อุ้ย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 โอ้โห โอ้เอาใหญ่เลยนะเราเนี่ยเอาใหญ่เลยนะเอาใหญ่เลยนะเผลอเนี่ยเอาใหญ่เลยนะ อันแน่ อันแน่ อันแน่อันแน่อันแน่อยากลองของอยากลองของ อันแน่อยากลองของอยากลองของอยากลองของ อยากลองของไงอยากลองของไงอยากลองอีกตัวอยากลองของไง ไม่รู้ไงว่าผมตึงแค่ไหนอ่ะโธ่โดนไปดิทั้งเซตทั้งเซตก็เรียกเดี๋ยวไปดูระเบิดที่ศพเขาครับน่าจะมีอยู่ฮะ เอ้ยเอ้ยมีคนลงเอาวิ่งกลับไปดิน้องมันใช่ที่ลงไหมนี่ไปดึงเดี๋ยวผมไปนั่งบนป้อมแล้วกันแล้วผมจะโชว์ทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ายิงรถสิเฮ้ย โอ้โหป้อมนั้นก็มีคนป้อมนี้ก็มีคนนะ นี่รีวิวกลางร้านแม่งเลยครับผมทุกคน บ้านหลังคงไม่มีคนหรอกเนาะ ดูครับระเบิดปาดผมปาแล้วหนึ่งลูกครับ ตุ้ม โอ้ไหนปลาสองลูกดูดิ สักลูกหนึ่งให้ทุกคนได้ดูครับ โอ้มันตัวหมาฮอตมันเห็นน้อยเนาะพูดถึงอะเห็นนิดเดียวเองครับผมทุกคนไม่ได้เยอะมากเลย นั่นแน่อันแน่อันแน่คิดว่าจะรอดนั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่โดนแล้วโดนล้อมแล้วหนุ่มเองอะโดนล้อมแล้วจะหนีไปไหน ฮะจะหนีหรอคิดดีแล้วหรอคิดดีแล้วหรอคิดดีแล้วคิดดีแล้ว อ้าววิ่งหางจุกตูดไอ้นนท์พี่ขอตัวนี้อย่ายุ่งเลย อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวไอ้น้อง อ้าว ทำน้องผมทำไมเนี่ย น้องผมมันยังเด็กอยู่ไอ้ข้างหลังเห็นแล้ววิ่งมาแล้ว ได้วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เรียบร้อยตายคู่ครับกล่องศพมันชอบหันหลังอะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยด้านหน้าวะอยู่บนป้อมตรงนี้เอ้ยขับรถมาแล้ว ไปไหนอะ อ้าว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 เอาดิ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 มาดิมาดิมาดิอุ๊ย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 โอ้โห โหถ้ามันจะลุมผมขนาดนี้นะ โห โอ้โห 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 ลุมมันเกินไป ลุมมันเกินไป เหมือนเขาจะโดนเข้าหลังด้วยฮะอุ๊ยอ้าวแม่งโดนตัวเองเฉยระเบิดตู โอ้เยอะเหลือเกิน ไอ้ข้างบนก็จ้องจะยิงอยู่นั่นแหละผมทุกคนนะฮะ อ้าววิ่งหนีกันไม่ทันนะดิ อ้าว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 ยังไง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 อ้าวอ้าวน็อกไปหนึ่ง อ้าวมาดิหมดตี้ไปดิอุ้ย M79 ผมไม่ใช่ครับผม ปืนชาร์จนะ โอ้เยอะมากผมยิงกันไม่ทันแล้วเนี่ยผมบอกเลยฮะ โอ้โห คนก็เยอะเกิน ไปอีกหนึ่งครับโอ้ เยอะอะไรขนาดนี้ล่อไอ้วอลผมหมดเลยเหรอเนี่ยถามจริง บ้าไปแล้วผมทุกคนแถวนี้ มันเถื่อนกันเกินเปิดโดนไปเช็คเลยฮะเหลือ5คนครับเหรียญ 3,000 กว่าโอ้โหชุบน้องไม่ได้อีกตู้อยู่ไกลๆนั่นตัวซ้ายตัวบนแม่ไม่ธรรมดานะพวกเองเนี่ย มันลูกอีหลอยนี่ว่า นั่นไงนั่นไงเป็นไงล่ะเป็นไงห้าวดีนะ อันไหนจะอ้อมขวาผมคิดหรือว่าผมรู้ไม่ทัน เอาแล้วเจ็บหนักครับเจ็บหนักครับผมพูดเลยว่าเจ็บหนักครับงานเนี้ย เจ็บกันหนักครับผม โอ้ยอ้าว ลูกซองชาร์จดับฝันผมอีกแล้ว เรียบร้อยตายแบบโง่ๆ ไม่น่าเลยตู อับอายผมทุกคนครับรอบนี้โอ้ยเป็นการรีวิวที่โคตรจะปวดหัวเลยผมทุกคน เฮ้ยผมก็จำไม่ได้ว่าของอะไรบ้างผมทุกคนหากันไปเรื่อยๆนะครับผมเจอตึงอีกโอ้ย7 kill 3,000 กว่า damage นะครับผมทุกคนเอาละครับผมก็จบลงไปแล้วนะผมนะสำหรับคลิปนี้นะผมนะก็พูดตรงว่าในส่วนของชุดดีกว่านะครับผมนะชุดเนี่ยผมไม่ชอบกางเกงเฉยๆแต่ว่าผมเป็นว่าของมันต้องมีแล้วกันและเสื้อของมันเนี่ยสามารถซ่อนกระเป๋าได้นะครับผมดังนั้นผมคิดว่าเท่นะมีทั้งกระเป๋าที่คาดอกอยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็กระเป๋าก็เท่เหมือนกันครับผมทุกคนแล้วก็เอฟเฟกต์ด้านล่างนี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะครับผมโอเคถ้าเกิดใครชอบสามารถเข้ามาเลื่อนขั้นสิทธิ์ขั้นสูงกันได้นะครับผมนะวันนี้พี่ก้าต้องขอตัวกราบลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับผมทุกคน